เคยมี เขาถามนี่เนี่ยเรื่องเนี่ย เรื่องบริจาคอวัยวะเลยมาเล่าซ้ำให้ฟัง มีคนในสังคมไทยเนี่ยไม่ไม่น้อยไปเชื่อบอกว่าโอ้นี่ไม่ได้แล้วบริจาคอวัยวะ เดี๋ยวเราเกิดไปชาติหน้าเราก็ไม่มีอวัยวะนี้เออใช่ไหม ตายแล้วบริจาคไตเกิดไปชาติหน้าไม่มีไตจะใช้แล้วทำไงใช่ไหม โอ้เกิดความเชื่ออย่างนี้กันเยอะเลยทีนี้ก็เลยกลัวทีนี้จะไม่กล้าบริจาคไต อ้าว พิจารณาในทางธรรมว่าอย่างไง นี่แหละ จะให้เห็นความจริงของความเป็นเหตุปัจจัย ก็จิตมันมีความสามารถในปรุงแต่งในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านสรรเสริญนะการเอาบริจาคอวัยวะเนี่ย บริจาคทานให้วัตถุ ก็แม้แต่พระพุทธเจ้าบริจาคขนาดพวกทรัพย์สมบัติเป็นราชสมบัติเลยก็ยังได้แค่ทานบารมี แต่บริจาคอวัยวะจึงจะได้ทานอุปบารมีเป็นบารมีชั้นสูงอย่างมากเลยนะ พระพุทธพระโพธิสัตว์นี่บริจาคทางนั้น เพราะว่าท่านมีความเข้มแข็งจิตใจในเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นถ้าเขาต้องการให้เลย นะท่านบริจาคหมดบริจาคลูกตาบริจาคอวัยวะอะไรต่างๆอันนี้ถ้าจำเป็นก็บริจาคชีวิตเพื่อประโยชน์แก่เขาได้ เคยมีเขาหิวแล้วพระองค์บริจาคชีวิตให้เนื้อเขาเลยนะ นะเนี่ย ก็เป็นสามระดับนิทานนะบริจาคทรัพย์สมบัติธรรมดาของนอกกายทั่วไปก็เป็นทานบารมีบริจาคแค่ไหนก็ได้แค่ทานบารมี บริจาคถึงขั้นอวัยวะได้เป็นทานอุปบารมี นี่ถ้าบริจาคชีวิตได้นี่เป็นทานปรมัตถบารมี สูงสุด พระพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องบริจาคครบ ทานก็ต้องทั้งสามระดับ บารมีอื่นก็ต้องได้ครบสามระดับสามระดับหมดท่านจึงเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ สามสิบทัศก็คือสามขั้นมีบารมีสิบแต่มีสามขั้นคูณได้สามเป็นสามสิบนะ ก็คือสามสิบทัศนั่นก็คือสิบอะไรแต่ภาษาไทยมาพูดซ้อน เข้าไปอีกชั้นหนึ่งพอภาษามันชักกลาย เอาละเป็นอันว่าการบริจาคอวัยวะนี่เป็นทานชั้นสูง ทำไมจึงเป็นบารมีชั้นสูงเพราะมันต้องทำด้วยเมตตาอย่างถึงขนาดไม่ใช่เมตตากรุณา เมตตาน่ะมีอยู่แล้วมันเป็นพื้นของจิตแต่ต้องกรุณาก็เห็นเขาทุกข์แล้วทนไม่ได้ ต้องช่วยเขาให้พ้นทุกข์ความกรุณาขนาดที่จะบริจาคอวัยวะได้มันต้องแรงกล้าขนาดไหนใช่ไหม ความเมตตาเป็นพื้นอยู่แล้วมีความกรุณาอย่างสูงก็เห็นแก่ผู้อื่นอยากให้เขาได้รับประโยชน์ อยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาพ้นจากทุกข์ จิตที่ทำบุญบารมีต้องเป็นจิตอย่างนี้ก็คือจิตที่มีคุณธรรมมีเมตตากรุณาอย่างสูงทีนี้จิตอย่างนี้เป็นจิตกุศลเป็นอย่างดี มันจะพัฒนาคุณภาพและความสามารถของจิต ถ้าลองมองดูตอนนี้ยังอยู่ในระดับการปรุงแต่งนะจิตมนุษย์แม้แต่เป็นโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์นี้จิตอยู่ในระดับปรุงแต่งตลอด ตั้งแต่บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งจะไปบรรลุโพธิญาณเป็นจิตปรุงแต่งตลอด จิตที่ยังอยู่ในระดับสมถะเรียกว่าเป็นจิตปรุงแต่งตลอด ไม่มีพ้นนะจะได้ฌานสมาบัติเป็นอรูปฌานก็อยู่ในระดับปรุง